สวัสดีครับ ผมผู้ชายขายฟอร์ดนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ฟอร์ดออโต้แกลลี่ปทุมธานีนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับรถคันสีเหลืองนะครับผม อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพารถคันนี้นะครับ ไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ที่ชัยภูมินะครับ เดี๋ยวผมพามาชมรอบคันนะครับ ก่อนที่จะไปส่งมอบนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ ผมได้แต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมดูครับ สวัสดีครับ ผมผู้ชายขายฟอร์ดนะครับ ก็อยู่กับรถ Everestwildtrak สีเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น Everestwildtrak สีเหลืองตัวโฉมใหม่นะครับ ที่ออกมาล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะครับสัญลักษณ์ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นคำว่า Wildtrak นะครับ ด้านขวา สี่คูณสี่ นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือเป็นตัว Bi-Turbo กับเครื่องสี่ล้อนั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะครับเริ่มจากด้านหลังนะครับ ติดตั้งนะครับชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ ผมตัวนี้นะครับ อ่าครับ แล้วก็ชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ ก็จะมีด้วยสเกิร์ตหลังนะครับ สเกิร์ตหน้านะครับ แล้วก็คิ้วล้อที่เป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็เปลี่ยนล้อแม็กนะครับผมลายเดิมจะเป็นดำเงานะครับตอนนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนมาเป็นตัวล้อของ เอ เอ นะครับ ยางโตโยนะครับผม ครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปรอบคันนะครับผม ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะใส่เป็นชุดแต่งกระจังนะครับ เป็นรูปม้านะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ตรงฝากระโปรงคำว่า Wildtrak นะครับผม นะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะครับ จะเป็นคำว่า Victor นะครับทั้งหลังนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ จะมีคำว่า Victor อยู่นะครับ อ่าครับผมนี่ก็สภาพโดยรวมนะครับ ถือว่าโอเคนะครับผม แล้วก็ลูกค้า happy นะครับ เมื่อกี้รีวิวให้ลูกค้าดูก่อนไปส่งมอบนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ชัยภูมินะครับ สำหรับเช้านี้ครับ ก็ขอตัวนำรถออกไปส่งมอบลูกค้าก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อ่าครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังขับรถออกจากโชว์รูมนะครับ ไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่จังหวัดชัยภูมินะครับ อำเภอเทพสถิตนะครับผม สวัสดีครับ อ่าครับผม เดี๋ยวเราก็เดินทางออกจากโชว์รูมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ผ่านจุดรปภนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาหนังสือนะครับ ขออนุญาตออกไปส่งมอบรถ นอกพื้นที่ให้รปภเซ็นก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับ เราก็ทำตามระบบนะครับผม อยู่ในแฟ้ม อ่าตัว สวัสดีครับ ผมผู้ชายขายฟอร์ดนะครับ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบทนครราชสีมาหนึ่งศูนย์สี่แปด
ตอนนี้ก็ขับรถมาใกล้จะถึงสนามกอล์ฟ
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการ
แล้วนะครับพอดีลูกค้าเปลี่ยนจาก
นมสองัพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า
ช ยภูมินะครับให้มาที่สนามกอล์ฟนะครับ พาโนรามานะครับ ที่ซีคิวนะครับผม นี่เราก็เปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อยนะครับ นี่ก็
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการ นม สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า
ครับ ตอนนี้เราก็ถึงปากทางเข้า สนามกอล์ฟพาโนรามานะครับ สำหรับ ลูกค้านะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอยากได้สนามกอล์ฟไว้ได้กอล์ฟนะครับหรือว่า อยากจะมาออกรอบ
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
สนามกอล์ฟสวยๆนะครับก็ สีคิ้วบ้านเรานะครับก็มีนะครับไม่ไกลนะครับลองเข้ามาดูกันนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยว จะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ถึง ทางเข้าแล้วนะครับผมสนามกอล์ฟพาโนรามานะครับ นะครับอยู่สีคิ้วนะครับผม ใกล้ๆปากช่องนะครับ นะครับ
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
นะครับนี่ก็เข้าพื้นที่ของ สนามกอล์ฟนะครับ สนามกอล์ฟพาโนรามา น่าจะ เป็น สถานที่ส่วนบุคคลนะครับ พอเห็นมีรปภมียามเฝ้านะครับ คนนอกน่าจะ ถ้าจะเข้ามาก็ต้องติดต่อก่อนนะครับ นี่ก็ เข้ามาเสร็จปุ๊บก็ระวังลูกระนาดนะครับผม นะครับ เราก็เข้ามาแล้วนะครับผม เราไปหาลูกค้ากันนะครับ บรรยากาศถือว่าดีมากครับร่มรื่นนะครับ น่ามาเที่ยวนะครับ กลับไปต้องหา ชุดกอล์ฟแล้วครับจะต้องฝึกตีกอล์ฟบ้างแล้ว นะครับ ครับทางเข้าก็ ลาดยางนะครับ ถนนก็กว้างนะครับผม เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวก็ไป ที่ลูกค้าแชร์ location มาให้นะครับ เราไปหาเป้าหมาย
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
นะครับ สนามก็ มีภูเขาล้อมรอบนะครับบรรยากาศดี ดูจาก ภูมิทัศน์แล้วนะครับ แล้วก็ มีบ้านด้วยนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
นี่นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายตรงไหน นะครับ เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา นี่เดี๋ยว เราโทรหาลูกค้าก่อนนะครับสักครู่นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามกอล์ฟเลยนะครับ รอลูกค้าครับ ตีหลุมสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวลูกค้าลงมานะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ ครับรถลูกค้าครับก็ เป็นตัว บี เอ็ม เอ็กซ์ สี่ ครับกับ Benz อี สองห้าศูนย์ นะครับ นี่เราก็เอารถมาส่งให้ลูกค้า นะครับจะรอลูกค้าสักครู่นะครับ
ข้ามถนน
วัดตะ แบกนะครับ
รถชนตายมันก็มาโทษคนในบ้าน
สวัสดีครับอันนี้เราก็หลังจากปล่อยรถเสร็จนะครับก็
ก็ความเสียเสียใจกับมันอยู่ด้วย
มาชัยภูมินะครับ เทพสถิตนะครับผม
ไลฟ์สดอีกแล้ว
ลูกค้า ให้เข้ามาดูรถนะครับ หลังจากปล่อยรถไปแล้ว แล้วก็ มีรถเก่าขายสองคันนะครับแปดร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย
เหมือน นี่เลยพูดไปบอกกันดิ
แปดร้อยห้าสิบ เมตร เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร อ่านุ่มป้ายเขียวๆ อ่าครับ เราก็วิ่งมาเลยครับ ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้วเนี่ย
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน
โมงห้าโมง
สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ
หมายเลขสองสามห้าสี่
ตอนนี้ก็ยังอยู่ชัยภูมิอยู่เลยครับ ไม่รู้จะถึงกรุงเทพตอนไหนนะครับ อันนี้ก็
นี่กูก่อนนอนนี่แหละ
อ่ะสามร้อยห้าสิบ เมตรเลี้ยวซ้าย นะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสามห้าสี่
อ่า ครับ ลูกค้าต้องการเราก็จัดให้ครับผม แล้วก็อ่ามีปาเจโร่หนึ่งคันนะครับ แล้วก็หัวเดียว หัวเดียวหรือฟอร์ดสี่ประตูนะครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสามห้าสี่อีกสามกิโลเมตร
อีกหนึ่งคันสองคันนะครับ ลูกค้าก็อยากรู้ราคาอยากขายนะครับ ได้ราคาลูกค้าก็พร้อมปล่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ จบไม่จบนะครับ มาตั้งไกลนะครับ มันก็ต้อง อ่ามีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ อันนี้เราก็อยู่ที่ อ่ากำลังผ่าน ผ่านอะไรเนาะเนี่ย โรงพยาบาลเทพสถิตอ่าเทพสถิตนะครับ อันนี้เราก็ อีก สองจุดสาม กม.เลี้ยวซ้าย อันนี้ข้ามทางรถไฟ อันนี้ก็มีกังหันลมด้วยนะครับ โอ้ต้นบักใหญ่นะครับกังหันลม นี่ครับกังหันลม ว้าดทำได้ยังไงเนี่ย นี่มันสามใบพัดเอาทำไมเขาเขาทำแค่สามใบพัดล่ะ ไม่ทำห้าใบพัดอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ยสามใบแล้วก็ใบแล้วเป็นล้านแล้ว
วาย
ก็ใบหนึ่งกี่บาทอ่ะ
ครับอันนี้เราก็
เสาต้นนึงเป็นร้อยล้านเนี่ยเสาเหี้ยอะไร
กำลังวิ่งไปรีสอร์ทลูกค้า
เลี้ยวซ้าย
นี่ก็ เดี๋ยวซ้ายบอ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 
นี่ไง
อ่าเนี่ยครับเดอะซินิกนัทธาวิว เลี้ยวเข้าไปก่อน
จุดหมายมันจะอยู่ขวา
เมื่อกี้ลูกค้าส่งไอ้นั่นไม่ดูแล้วนะ
นี่
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นี่ครับนัทธาวิวเออเคยมาแล้วนี่ว่ะนัทธาวิวเนี่ย
ทำอะไร มาเด็กมาก
มามาตอนกลางคืนตอนนั้นน่ะลูกค้าก็ก็ดูรถนี่แหละตอนอยู่ปากช่อง
อ่า
อืมเคยมาแล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว
ไม่เห็นมีรถเลย
ถ้ารีสอร์ทนี้ เคยมา
นี่แหละเฟยโยเนี่ยโอ้เหยียบหมาพี่หมาตัวน้อยโอ้ดิจอดกันจอดกันจอดจอดเข้าล้อรถแล้วเดี๋ยว
อืม ฮะ
หมาวิ่งเข้าล้อรถแล้วเหยียบหมาเขาตายสวยนะ
นะครับอันนี้เราก็ถึงรีสอร์ทลูกค้าแล้วนะครับ จะลงไปดูกันครับ นะครับเราพอดีเราเราเข้ามาผิดรีสอร์ทนิดนึงนะครับเดี๋ยวถอยออกไปใหม่
ตรงไหนวิว
เนี่ยเลี้ยวซ้ายพี่
นี่เหรอ
ใช่ใช่
มันจะติดกันเลย
อยู่ติดกันพี่กับน้อง
ประตูนะ
อ่าประตูนี้เลยครับ ทิติยา
จี จิติยา
จิติยา
ไหนอะ ไป
ที่
จิจิติยาใช่ใช่
จอจาน ลงอะไร
ธงนก
อ่า
โอ้โหนก
คอกขัดเทว
บรรยากาศดีมากครับอยู่ริมผาด้วย วิวอย่างดีเลย
เนี่ยเขาจะขายทาทาเนี่ย
ใช่ทาทา เดี๋ยวเราก็มาดูทาทาลูกค้านะครับลูกค้าอยากจะขายทาทา
ไม่เคยขายทาทาแล้วได้ยิน
ไม่ใช่มันจะถึงกรุงเทพแล้วเราอะ
แกบอกว่ากำลังทำก่อสร้างอยู่
นี่นี่ซ้ายซ้ายนี่ซ้ายซ้ายนี่ นี่รถเก๋งรถฟอร์ดนี่ไหม
ใช่ฟอร์ดคันหนึ่งแล้วก็
นี่เหรอ
เดี๋ยวเหยียบสายยางพี่รถน้ำ เนี่ยจอดไหนเดียว
เขาฝากกุญแจไว้แล้วก็จอดตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวลูกน้องเขาก็
จอดในโล่งๆนี่เดี๋ยวขวานี่ขวานี่โล่งๆหน่อยเออ
เอารถมาดู อ่าครับอันนี้เราก็
นี่นะ
ถึงเรียบร้อยนะครับ
จอดไม่งี้พี่เออ
อ่าเลยเลยบันไดเข้าไปหน่อยนะ
เลย ไหนแล้วปาเจโร่ไหนเดี๋ยวว่าเหลืออยู่คันเดียว
ใจเย็นนะตรงนี้แหละลงก่อน
เย็นเลยเนี่ยใจร้อนนี่
ครับผมอันนี้ก็ ถึงรถลูกค้าแล้วนะครับอันนี้ก็มาชมรถลูกค้านะครับ ไม่แสน หกหมื่นนะครับ ทำให้เป็นตัว โฟร์วิน Bi-Turbo เครื่อง สองพัน โฟร์ ขับสองได้ขับสี่ได้ครับผม เดี๋ยวขอเช็ครายละเอียดรถก่อนนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับผม
เออถ้าอย่างนี้พอทำเหรอของพี่อ้วนมัน